นี่ค่ะ รอเข้าคอกเนาะค่ะเนาะค่ะก็หากินหญ้าแห้งๆนี่ละค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่องเสือทำดิน Channel เนาะค่ะเนาะค่ะ คือเก่าค่ะมาเลี้ยงวัวค่ะ ค่ะ ตอนเย็นๆเนาะค่ะเนาะไก่เอาน้องวัวเขาคอกแล้วเนาะจ้ะเนาะฝูงใหญ่เพิ่นก็เขาไปที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ค่ะบรรยากาศมื้อนี้ท้องฟ้าก็สดใสแฮงเนาะค่ะเนาะ ก็มีลมเนาะค่ะเนาะลมแห้งเนาะค่ะว่าพายุเพิ่นสิมาเพิ่นก็บ่เห็นมาเนาะค่ะเนาะ ฝนก็บ่ตกหญ้าก็แห้งค่ะน้องวัวก็นี่ค่ะหาเล็มหญ้าแห้งๆนี่แหละค่ะ โอ้ยลมแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ รอเข้าคอกเนาะค่ะเนาะค่ะก็หากินหญ้าแห้งๆนี่แหละค่ะ นี่ค่ะกำลังงัวเข้าคอกคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กำลังไล่งัวกันนะคะ ค่ะ ทยอยกันนะเข้าคอกเนาะค่ะเนาะแต่น้องงัวของเฮานี่ก็ มาเรื่อยๆค่ะกำลังจะ ค่อยๆไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เจ้าขาวก็เพิ่งปล่อยเพิ่นเนาะค่ะนี่ค่ะ เพิ่นหากินหาเล็มหญ้าเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ห่อนเนาะ ตะเวนที่ตกดินแล้วก็ยังห่อนอยู่เนาะค่ะ ตะเวนที่ตกดินก็ยังห่อนอยู่ ก็จักว่าสิจังไดว่าพายุสิมาเพิ่นก็บ่มาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ห่อนแห้งห่อนแห้งมื้อนี้ว่าฝนสิตกก็บ่ตกมื้อเช้าเนาะ มื้อเช้าฝนสิตกก็บ่ตก นี่ มาแต่หน้าเนาะค่ะเนาะมาแต่เลี้ยงงัวคือกันเนาะค่ะ โอ้ นี่ค่ะ
มันมาถึงยังมัน
ถือยังหมูบ่มาแต่เถื่อ <laughs> ค่ะ ก็อยากหาเลาะเล็มหญ้าเนาะค่ะเนาะ เล็มหญ้าแห้งเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็นี่ก็ประมาณจักเกือบ5 โมงแลงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบรรยากาศค่ะก็ยังแจ่มใสเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ยังคือห่อนคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ น้องงัวบางส่วนเพิ่นก็อยากเล็มหญ้าบางส่วนเพิ่นก็อยากกลับบ้านเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่เจ้า ปืนก็อยากกลับบ้าน นี่ค่ะ เจ้าปืนเอ้ยอย่าเพิ่งกลับแม่เขาก็อยากกินหญ้าอยู่นะคะเนาะนี่ค่ะ ต้นเล็กๆเพิ่นก็อยากกลับบ้านพอปล่อยเพิ่นแต่เช้าเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากหาเล็มหญ้า แต่แม่เพิ่นก็อยาก ลูกอยากกลับแม่อยากกินเนาะค่ะ ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นี่ก็ งัวหน่อยของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ เจ้ากระต่าย เจ้าดอกบัว เจ้าเป่านี่ก็คือเนี่ยเจ้าต้นกะของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวหัวจุกคือสิหิวน้ำเนาะค่ะเนาะจะไปกินน้ำเนาะค่ะหลังสวนเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็ให้เพิ่น ค่ะ กินหญ้าก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะหญ้าเขาคอกเพิ่นก็สิหันหน้า ขึ้นทางไปเองเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเฮาก็นั่งถาเพิ่นอยู่เทิงฝั่งคลองนี่แหละค่ะนี่ค่ะ ถาเพิ่นเทิงฝั่งคลองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เฮานี่ อันนี้ อันทางนู้น ทางนู้นเป็นหน้าสวนเฮา ทางนี้ นี่มาทางนี้เนาะค่ะเนาะ ก็แห้งเนาะค่ะเนาะ เหลือทางนู้นน้อยหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ คลองของเฮา ก็น้ำก็เบิดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะ นี่ค่ะ แห้งโพดแห้งโพเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิว่าแนวใดฝนฟ้าก็บ่ตกให้เฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวก็ลำบาก หาหญ้ากินก็ยากเนาะค่ะ หญ้าก็บ่โป่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็หิวน้ำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปกินน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่หลังสวนเฮาสิมีเปิดน้ำใส่กะละมังไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่คือสวนพร้าวของเฮาก็อยู่ เลี้ยงอยู่ข้างสวนพร้าวนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ก่อนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็อยากกินน้ำ เพิ่นไปกินน้ำก่อนเข้าบ้านเนาะค่ะ ก็กินหญ้ามาเบิดมื้อก็เที่ยวกินน้ำอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะอากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ ร้อนแล้วก็อยากกินแต่น้ำ งัวน้อยของเฮา นี่ค่ะ สงสัยลุงบ่าวเปิดน้ำให้กินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ พากันไปกินน้ำเนาะค่ะ ไปกันแล้วค่ะ แล้วก็สิถ่าเพิ่นอยู่หลังคลองคือเก่าค่ะ เพราะเวลาเพิ่นไปกินน้ำแล้วเพิ่นก็สิมาหลังสวน มาอยู่หลัง กินน้ำอยู่หลังสวนเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็สิกลับมาขึ้นหลังคลองกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ไปกินน้ำในเขาบ่ คือจั่งยืนฮ้องอยู่ หือ สงสัยเพิ่นได้กินน้ำแล้ว เพิ่นบ่อยาก เพิ่นบ่ไปในเขาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยืนแนมเขาซื่อๆ ยืนแนมแล้วก็ฮ้องพร้อม พุ้นเขาไปกินน้ำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ หลายๆ ไปหลังสวนแล้วค่ะ นี่ อดบ่ได้ก็ไปในเขาแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปแล้ว สิไปหาเขาอยู่หลังสวนเนาะ นี่ค่ะ ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปเข้าคอกกันเนาะค่ะ ไปไปดอกบัวเร็วเร็วเร็ว ปิดท้ายโดยเจ้าดอกบัว ไปค่ะ ไปแล้ว ไปเข้าคอกแล้วนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ ให้ช่องของเราค่ะ ผู้เสียรุ่นดินแชนแนลค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ